แม่นงวดที่ 3 ติดต่อกันนะครับ ล่าสุดเข้าอีกแล้วนะครับ 82 นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผม คนอินดี้ 2021 นะครับเพื่อนๆ เอาละครับ แม่นมากครับ วัดรางกระทุ่ม เข้าอีกแล้วนะครับ 2 ตัวนะครับ ซึ่งออก 82 นะครับ นี่นะครับ ตามที่เห็นคือ 287 นะครับ เล่นให้คือ 2 ตัวก็คือนี่ครับ 2872 หรือจะเป็น 87 นะครับ นี่ครับ ก็ออกที่ 82 นะครับ ก็ได้รับทรัพย์ 2 ตัวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งวัดรางกระทุ่มที่เราตามกันนี้ ก็ออกเป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ถูกอีกแล้วนะครับ และก็จะตามต่อนะครับ ซึ่งงวดหน้าเราก็รอติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะนำมาแบ่งปันให้อีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ